สิบหกองศาแล้วนะครับพี่
ครับ
ลมหน้าเครื่องนะ โอเคแต่พอละ โอเค ห้าองศา เออ ตอนแรกของพี่มันสามแอมป์ สองจุดแปด แอมป์ ไม่เต็ม สามจุดแปด
อ่า
แสดงหายไปจุดแปด
อ่า
ที่ผมถึงบอกว่าของพี่มันรั่วแล้วก็ เหมือนกับน้ำยามันอยู่ในเออน้ำยามันไม่มันมันไม่ถึงกับหมดนะครับ
ครับ
มันปริมาณมันลดน้อยลงไปเพราะว่า สิบสี่องศา
อ่า
นะ แล้วคราวนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ย ดูว่ามันเย็นให้มัน เย็นให้มันเต็มแผงแล้วพึ่ง เห็นไหมครับเห็นไหมครับอันนี้สิบสี่องศานะ อ่า อันนี้สิบสี่องศา แสดงว่าน้ำยาเต็มเต็มแผงแล้ว
อ่า
วิ่งเต็มแผงแล้ว อัดอัดน้ำยาเยอะไปก็ไม่ดีครับ โอเค คราวนี้เนี่ยตันไม่ตันนี่ดูยัง ลมมันสกปรกไม่สกปรกดูไงพี่
ครับ
ข้อที่หนึ่งคือ ลมตรงเนี้ยเบากว่าปกติ แต่ก็ต้องดูตัวควบคุมรอบมอเตอร์ด้วยนะบางทีตัวควบคุมรอบมอเตอร์เสื่อม แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่ามันตันในในระบบปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
สังเกตง่ายๆเลยปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นน้ำแข็งมันจะมันจะเป็นน้ำแข็งฉ่ำไปหมดเลยฮะตรงเนี้ยมันจะฉ่ำหมดเลย ฉ่ำทุกข้อเลย
อืม
ฉ่ำผิดเยอะผิดปกติ
ครับ
อันนั้นคือตันในระบบ นะอันนี้ของพี่ไม่ตันของพี่รั่วนี่ ของพี่รั่วตรงนี้นี่ของข้อ
อ่าสองท่อ
อยู่นะพี่เนาะ
อยู่อยู่ครับ
อยู่เนาะ น่าจะอยู่นะ ก็รั่วตามมดด้วยอ่ะ โอเค ไม่เป็นน้ำแข็งนะพี่นะ
ครับ
เห็นไหมไม่เป็นน้ำแข็งนะ
ไม่เป็นแล้ว
เดี๋ยวอาอาโบเข้าไปอีกสักนิดน้ำยา ให้มันเต็มแผงพึ่ง โบอีกนิดนึง ระยะลมก็ ตัวนี้มันระยะลมอยู่ก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ ประมาณสอง
นั่นแหละมีปลายปลายที่นอนเองผม
ไปที่นอน
อืม
โอเค ของพี่สามปีแล้วเนาะ
สามปีแล้ว
ก็มันก็ถูกนะครับ แต่ผมดูอันอื่นแล้วมัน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 นิ่งแล้วนะมันไม่มีฟองแล้วนะ
ไม่มีแล้วไม่มี
ไม่มีนะแต่คอยร้อนนี่แห้งๆอย่างนี้นี่คือ
ปกติ
ไม่รู้อ่ะ ถ้ามันฉ่ำๆเป็นเหมือนน้ำมันน้ำมันนั่นน่ะ
อ่า
บอกน้องๆเลยเพื่อนๆใน YouTube เลยว่า แอร์เคลื่อนที่บ้านใครนี่ เป็นน้ำมันน้ำมันนี่คือชัวร์เลยชัดเลยอันนี้ของพี่ อันอื่นแห้งหมดถึงแม้สภาพมันจะดำบ้างแต่ว่ามันก็ยัง
โอเค อ่า
ยังยังพอได้อยู่อะ
ครับ
เนาะฝั่งนี้แห้งฝั่งนี้แห้งตามอายุตามอายุ
ตามอายุนะ
โอเคสามองศานะ ผมว่าผม ผมใส่น้ำยาให้พี่นี่ ผมว่าผมอัดน้ำยาให้พี่นี่เต็มระบบกว่าที่โรงงานมาอีกนะเนี่ย
<laughs>
พี่ลงสิบสามองศาโอเคครับจบ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ มาหาช่างวัฒน์แล้วโทรหาได้เลยนะครับอ่ะ สวัสดีครับ